ในนั้นเราเป็นมือของวันที14ท่14เดือนหนาสิบพันสามเหตุการณ์ตอนเศร้าอัานข่าวประแจงบอมาฮอกดก็ได้ยินข่าวอะไการสื้อซานกันทางโทรศัพท์แหละแล้วไปฮอดบ้างซีเบสมู้งซีบกระยั่งเห็นคนกินกำลังบุกเบิกเม็ดเป็นวาเสียท่าของทางซื้อๆแต่ด้วยการกระท่ำของเพื่อนแหละบ่แม่นววท์ท่ดทางแม่นบุกเบิกส่วนพอเปปาร์สัม,สม,สม,สสมันมันที่เขาปลูกไปแล้วนี่ ครับไปเจอก็คืดเลยขั้นสีวอาก็บ้ได้ดอกคนจินลายแห่ขบวนมีเล็กมีลาแต่ตอนนั้นไ่เห็นปื้นได้ยินว่าตอนเสาวเขาอันนั้นแล้วเขายิงปราบแล้วสามนักแ้วมาขาขับแรงเนาะแต่สี่นมงอยู่แลตเบิ้งเหตุการณ์ก็เห็นรบลตรสังเกตว่าการก,กระทำต้องเิ่นอะไรที่นีการแจ้งต่างหรือบนนี้ก็ทางเ้ากับบุหูบ่กเขาใจมาเ,เวลาหนึ่งโมง เมื่อเพื่อนกันเริมนี้ที่หนันสร้างมาสร้างซเปอร์รถมาเลยดดดดดดไปลหลายๆห้ามเต่บัวพ่อที่อายบ่าฉันละบันนี้ทั้งลูกหันลูกหนุ่ยอานแหละผู้ผูถิกงัดคอเพื่อนไายหู้ายสี่หน่อยจีนหันบอยท้ายในเมื่อบอยเลยอยากปัดโทรศัพท์วันนี้ทางนอกหันเข้าไปเข้าไปว่าอยากอยากป้องกันลูกหันแล้ววันนี้เพื่อนว่าคิดว่าคอยนี่เป็นผู้ต่อสู้หรือว่าจะได้หันอ่ะ เพื่อนเขามาหลยโดยบริยานบริสังแบบแบบนี้เอื้อกันซิบกลัวคนแลวมาหุ่มเขผู้เดียวเอาเล็กเล็กท่อเล็กกุ่มเนี่ยเล็กเป็นเป็นไม่ที่แปดเลยใต้ใส่คอยมีตั้มมียังอันนี้สองคนหันจี้นะพูดมีปืนหันหลยผู้หนึ่งคอยจื้อผู้หนึ่งบุจื้อเขามาหละแบบลักษณะพฤติกรรมเป็นแบบละมึงจกตายบ่มึงเศร้ามึงมึงจะต้องวนไหยสินะคนจุกปืนเอาจากทงกินเตี้ยอันไปจี้วันนี้เราก็บอก ลายยางยั่นแหละแต่ว่าเขาบกเขาใจดอกเพินมาจีส้สาทองจีส้สาทองเลยยิ่งขึ้นป้าเลยปัง้งจนตื่นนะสิแล้วบุพเพย่าเป็นไพ่เป็นหนูเรียกขนาะดตั้งใส่ยสาล่างเลยเจนลังทังแม่<อ><อ>ทั้งเออเอาส่วนเรียกอ่ะทั้งแงะจนลันแล้วอันกระดูกโครงและและในขณะนั้นลุงเป็นผู้้ายผู้ชายหูมันทายแล้วในในข่าเกิดเตุการณ์อยากจะเก็บหูผ้พาพันนั้น อยากแก้ผู้ภาพดักงกล่าวแหละปฏิจจินหันบ่ให้พราะว่าเพื่อนกับบ่ให้มีการถ่ายมีวิดีโอเพือ่อนปี้ไปหาลุงแหละไปแหละไปงัดขอ้อไปอยากได้โทรศัพท์เลยลุงเฮ็ดสงดีงัดงัดข้อแหละลุกขึ้นเลยบีบบีบโทรศัพท์คนนี้มันตกตกเสียหันเลยคนเพื่อนแยบแยบพ่อเลยเอาเอาเล็กเลยทบทบทบสีบร้มุนไม่ได้ข้าพเจ้าเลยบ่มีการตอบโต้ สักอย่างเขาบอกคนกินมันซ้ำนั่นหันคันว่าตอบโตหันม่นหือคันบมบะเจียบกับทางขันใต้คำว่า,ขาเขามีปืนด้วยขางกระจานปืนอยู่แล้วยิ่งซองเถื่อตอนนั้น